สวัสดีครับ ครับ ครับ วันนี้ลุงก็ ปรากฏการผ่าฟักทองนะครับ ใคร เข้ามา ชมบรรยากาศการ ผ่าฟักทองครับ ครับ ลุงจะพามาชม การทำงานที่ ประเทศอิสราเอลนะครับ ตอนนี้ยังมีผู้ชม อ๋อมาแล้วครับ สวัสดี ครับ มาแล้วครับ ใครเข้า มารับชมนะครับขอให้ คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ นะครับบรรยากาศการ งานที่ การทำงาน อิสราเอลก็มีเวลา ครับ พร้อมเริ่ม การที่มา ประเทศอิสราเอล แว่วๆ ข่าวแว่วๆตกประมาณเดือนหน้า เป็นบริษัทเอกชนหรือว่ากรมแรงงานไม่รู้มัน ก็ขอให้ติดตามข่าวสาร ว่าทีนี้ ก็ รู้ว่าจะรับบริษัท ผ่านกรมแรงงาน บางคน บางแหล่งก็บอกว่า บางแหล่งข่าวก็บอกว่าบริษัทงานบาง แหล่งข่าวก็ว่าผ่าน กรมแรงงาน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันจะแน่นอน คนที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้ด้วย ให้หน่อยนะครับ ผ่าฟักทองฟักทองอิสราเอล ขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ ให้นะครับระวัง มิจฉาชีพด้วยนะ มิจฉาชีพจะหลอก ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับก็คอมเมนต์ ไม่ได้ อ๋อ ทำงานที่ประเทศอิสราเอลครับ ผม ผ่าฟักทองครับฟักทองไอ้ที่ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆทำมาผ่าชิ้นชิ้นชิ้นอย่างนี้ คือแบ่งขายนะ คือไม่จ้างแบ่งขายเป็น ชิ้นละ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นใหญ่ ลูกใหญ่ก็ไม่มาก คนก็ไม่สามารถที่ซื้อทั้งลูกกินให้หมดได้ ต้องซื้อเป็นชิ้นๆไป ซื้อเป็นชิ้น เป็นลูกกินไม่จะทิ้งเนี่ย ทีเดียว ทีเดียว เนี่ยครับทำเป็นชิ้นๆประมาณเนี้ยครับ เนี่ยทำเป็นชิ้นๆเนี่ยพอดี กิน พอดีครับ ลูกใหญ่โล 30 โล ลูกนึง20 โลก็ ไม่หมดเลยครับ ก็เลยเอามาผ่าแบ่งแล้วก็ส่งตาม มาร์เก็ตมาตามช็อปมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตาม ชีวิตการทำงานของลุงดุงที่อิสราเอลนะครับ นายจ้างมอบหมายนะครับ ผ่ามา ผ่าชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ ผ่าเป็นชิ้นชิ้น ผ่าเป็นชิ้นๆแล้วก็บรรจุ กล่องตลาดแบ่งซื้อบ้านเราซื้อ ลูกนึง อย่างผม อยู่เมืองไทยอยาก กินฟักทองเนี่ยลูกนึงก็กินไม่หมดนะครับเขาแบ่งกันให้ งาน6 โมง 6 โมงครึ่งเช้าครับ เข้างาน6 โมงตอนเช้าแล้วก็ จะเลิกงานประมาณ4 โมงครึ่ง 4 ครึ่งนี่ก็ ทำโอ 2 โมง วันหนึ่งก็จะได้203 ถึง 200 ทำชั่วโมงนะครับ ก็ลองคิดดูที่ คิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ร้อย ตก250 130 100ก็9,000นะครับ ร้อยหนึ่ง เงินอิสราเอล 9,000 250เงินเท่าไหร่ บวกลบคูณหารครับ มีคนอยากมาครับ ถ้าอยากมาก็ติดตามข่าวสารได้เลย คนงานอยู่ประมาณ 2,000 ไม่รวมก็รวมเองนะ ไม่รวม ก็มีงานโรงงาน มีงานโรงงาน งานบ้าน งานเกษตร ถามว่าไหม มันก็มีงานบ้านเราแหละครับ เหมือนงานบ้านเรา แต่ว่ามันจะตรงที่ไม่มีทำงานเป็นเวลา ทำงานชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ย บ้านเรามันเหนื่อย มันจะพักได้ครับ ที่นี่เหนื่อยพักไม่ได้ครับ ทำงานชั่วโมง 10 ชั่วโมงไปเลยเนี่ย จ้าง สลับไม่ได้ทำตรงนี้เราก็ต้องได้ทำที่มันเหนื่อยเราพักได้ ทำ ทำเสร็จครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลงไลฟ์แค่นะครับ ขอบคุณมากครับ